สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูมันแว็กซี่ของผมนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันใกล้จะใส่ปุ๋ย ลงหัวได้หรือยังนะครับ มันตอนนี้ ก็ผมคิดว่า มันตอนนี้มันก็จะมี มันเป็นมันแบบว่า <coughs> หลายรุ่นนะครับ ก็เลยแบบว่า มันก็เลยมาส่องดูว่า สมควรจะใส่ปุ๋ยหัวได้ยังครับ วันนี้ผมก็จะมาส่องกันหน่อยนะฮะ นี่ครับลำต้นของมันก็ ใหญ่แล้วนะ ประมาณ นิ้วชี้ได้แล้วมั้งนิ้วกลาง นิ้วนาง ประมาณนิ้วนาง นิ้วกลาง ครับความสมบูรณ์ของมันก็ระดับหนึ่งนะฮะเห็นไหม มันเริ่มมีใบ นะเขียวงาม มีลำต้นนะครับ อายุมันก็ วันนี้วันที่เท่าไหร่เนาะวันนี้วันที่1นะครับ นี่ก็จิ้มประมาณวันที่2 กุมภา ก็เกือบ60 วันละอายุเกือบ60 วันละ ผมก็คิดว่า เดี๋ยวผมอีกสัก ประมาณวันที่ 5นะฮะผมก็จะใส่ปุ๋ยละ น่าจะเป็น สูตร ลงหัวแล้วรอบนี้ครับเพราะว่า ผมคิดว่าปีที่แล้วเนี่ยผมใส่ประมาณ2 เดือนครึ่ง3 เดือน ถามว่ามันช้าไหม มันไม่ช้านะครับแต่ว่าผมก็จะปีนี้ผมจะใส่ให้เร็วกว่าเดิมประมาณสัก65 วัน 70 วันโดยประมาณ นะครับ นี่เห็นไหมความสมบูรณ์ของต้นของผม มันแต่ว่าต้นมันก็ไม่เสมอครับเพราะว่ามันจะเป็นสายน้ำหยดเก่า หยดน้อยหยดมากมั่งอะไรอย่างเงี้ยก็จะอันนี้ก็จะ drop ออกมาหน่อยนึงอย่างเงี้ยดูต้น มันก็โอเคมันก็งามในระดับหนึ่งครับ ถามว่าใส่พร้อมกันได้ไหมก็ ดูฮะโอ้โทรศัพท์ก็ไม่ค่อยดีฮะ ก็น่าจะใส่ได้แล้วนะครับ แต่ผมก็จะเอาอีกสัก 7 วันอะอีกสัก7 วันแล้วกันรอหน่อย รอรุ่นหลังๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะใส่ปุ๋ยสูตร ปุ๋ยหัวนะครับปุ๋ยหัว เร่งหัวไปเลย นะครับ มีใครมีสูตรเร่งหัวดีๆแนะนำหน่อยนะครับ ที่มันสามารถลงหัวได้แบบว่า ต้องการปีนี้คือตั้งใจมากครับต้องการแบบว่า ให้หัวมันใหญ่ นะฮะ ต้องใหญ่แล้วก็ ปีนี้ปลูกถี่กว่าเดิมด้วยนะครับ ก็อยากให้ใหญ่แล้วก็ ดก นะครับจะได้เนื้อนะครับปีที่แล้วปลูกห่างหัวดก ถามว่าใหญ่ไหมผมคิดว่ามันก็ใหญ่ในระดับหนึ่ง คือไปส่งโรงงานใหญ่กว่าทุกเจ้าอ่ะเอาง่ายๆเลยขึ้นรางไปคู่กับใครก็คือไม่แพ้ใครอ่ะนะครับไม่ได้ขี้โม้นะฮะ เล่าให้ฟัง คราวนี้ปีนี้ก็คิดแต่ผมก็คิดว่า มันแบบ คิดว่ามันน่าจะใหญ่ได้อีกนะครับใหญ่กว่ามากกว่าที่ผมทำไปได้อีก ผมก็เลยจะปรับสูตรแล้วก็ ใส่ปุ๋ยหัวให้เร็วขึ้น ให้ถี่ขึ้นนะครับให้มันมีกินตลอดง่ายๆเลย คือปีนี้ก็คือจะเน้น ไปทางน้ำก่อนนะครับของผม ใครทำอยู่ก็ใส่ได้เลยนะครับ ทำไปพร้อมๆกันนะครับ คือเราศึกษาไปด้วยกันทำไปพร้อมกันแล้วก็ รวยด้วยกันนะ <laughs> ครับ ถ้าได้ตามเป้าก็น่าจะดีขึ้นนะครับชีวิตนะฮะ สำหรับ ปีหน้า นะครับ ทีนี้ก็ ยังไม่มีตังค์ซื้อปุ๋ยใส่เลยนะครับมีอยู่5กระสอบครับในยุ้งเนี่ย ไม่รู้จะพอใส่หรือเปล่าแต่ก็ต้องเฉลี่ยใส่ไปก่อนนะฮะตอนนี้คือผมกะว่าช่วงนี้ก็คือว่า จะใส่0060เลยจะดีไหม นะครับ เพราะปีที่แล้วรอให้ฝนลงถึงใส่ โอ้โหคุมต้นไม่อยู่ครับยังไงก็คุมไม่อยู่ ปีนี้ผมก็เลยแบบ เน้นกดต้นฉีดแมกนีเซียมด้วยอะไรด้วยครับเน้นให้ใบแก่ดูใบนะฮะ ดูความใหญ่ของใบของผม ดูหน้าผมดิดูใบงามมันผมดิ ผมคิดว่ามันงามอะ ถ้าทุกต้นมันงาม ก็เลย คาดว่า เดี๋ยวจะ ใส่ปุ๋ยนะครับเพราะว่า ต้นมันงาม มีต้นแล้ว นะครับมีใบแล้ว ก็ต้องมีหัว นะฮะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเล่นปุ๋ยหัวกันเลยครับผมวันนี้ไปเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ